ต่อมาพี่นิดไม่รู้ว่าบังหน้าหลวงพ่อพระสังกัจจายน์หรือเปล่าเนี่ย จริงๆตามหลักแล้วค่ะ เขาบ่ให้บังนะจ๊ะพี่น้อง ไม่เป็นไรหรอกไม่บังหรอก บังอันนี้ให้เงินไหลเข้า มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือรวย มีเงินล้นพ้นมีทรัพย์สมบัติล้นพ้น โอ้บ่งบอกถึงอุ้ย พี่บูชามาจากวัดสร้อยทองสวยมากนะทุกคนแต่เราไม่เคยโปรแกรมจิตตัวเองเลยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นองค์หน้าตาแบบนี้ เอาแค่จบเดียว
เทวตา พระสังกัจจายน์ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้อุดมด้วยโภคทรัพย์และลาภสักการะ ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้มีปฏิภาณเฉียบแหลม สติปัญญาเป็นเลิศ งดงามทั้งรูปและจริยวัตรมีเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นที่รักของเทพยดา
จริงๆแล้วพี่นิดมีคาถาส่วนตัวอยู่แต่ว่า อยู่ในรถ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สกาเลนะ สาวกสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโต พุทธโพวโห ปาริติตาโล อิทธิฤทธิตะมะระตังสรณังคัจฉามิ กัจจายนะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตัง พุทธันตะพุทธสุภาสิตตัง พุทธตัง สามานุปปัตโต พุทธโชตัง นมามิหัง ปิโยเทวะมนุสสานัง ปิโย พัมมะนมุตตโม ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินทะริยัง ธมามิหัง Sabbe janā bahūjanā purisojanā itthījanā rājabhāginī cittaṃ āgacchāhi piyaṃ mama. Kaccāyana mahāthero devatānarapūjito soraho paccayādimhi mahālābhaṃ bhavantu me. Lābhena uttamo hoti soraho paccayādimhi mahālābhaṃ sabbalābhā sadā sotthī bhavantu me. Kaccāyana mahāthero devatānarapūjito soraho paccayādimhi mahālābhaṃ bhavantu me. Lābhena uttamo hoti soraho paccayādimhi mahālābhaṃ sabbalābhā sadā sotthī bhavantu me. Kaccāyana mahāthero devatānapūjito soraho paccayādimhi mahālābhaṃ bhavantu me. Lābhena uttamo hoti soraho paccayādimhi mahālābhaṃ sabbalābhā sadā sotthī bhavantu me. Kaccāyana mahāthero devatānapūjito soraho paccayādimhi mahālābhaṃ bhavantu me. Lābhena uttamo hoti soraho paccayādimhi mahālābhaṃ sabbalābhā sadā sotthī bhavantu me. Kaccāyana mahāthero devatānapūjito soraho paccayādimhi mahālābhaṃ bhavantu me. Lābhena uttamo hoti soraho paccayādimhi mahālābhaṃ sabbalābhā sadā sotthī bhavantu me.
กัจจายนะ มหาเถโร เทวตานะปูชิโต โสระโห ปัตยาทิมหิ มหาราภัง ภวันตุเม ลาเพนะ อุตตโมโหติ โสระโห ปัตยาทิมหิ มหาราภัง สัพพลาภา สทาโสถิ ภวันตุเม กัจจายนะจะมหาเถโร เทวตาระนะปูชิโต โสระโห ปัตยาทิมหิ มหาราภัง ภวันตุเม ลาเพนะ อุตตโมโหติ โสระโห ปัตยาทิมหิ มหาราภัง สัพพลาภา สทาโสถิ ภวันตุเม กัจจายนะ มหาเถโร เทวตาระ นะระปูชิโต โสระโห ปัตยาทิมหิ มหาราภัง ภวันตุเม กัจจายนะ มหาเถโร เทวตาปูชิโต โสระโห ปัตยาทิมหิ มหาราภัง ภวันตุเม ลาเพนะ อุตตโม โหติ โสระโห ปัตยาทิมหิ มหาราภัง ภวันตุเม มหาลาภัง สัพพลาภา สทาโสถิ ภวันตุเม จบแล้วนะคะ 9 จบ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะนะ อธิษฐานตามพี่ก็ได้ ขอให้ข้าพเจ้า นางสาวนิตยากรโสภาและครอบครัว แล้วก็ผู้คนมากมายที่ได้เจอคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนทุกตน พบแต่ความดีความสุขพ้นทุกข์ มีทรัพย์สมบัติมาก มีเงินมีทองไหลมามาก ไม่ขาดสายไม่ขาดมือ ทำธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆ มีกัลยาณมิตรผู้คนมากมาย มาเกื้อกูล สนับสนุนส่งเสริมศรัทธาในตัวข้าพเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ท่านได้โปรดเมตตา ช่วยเหลือลูกหลานให้ช่อง YouTube ช่วยเหลือผู้คนได้เป็นล้านๆคน แล้วก็ขอให้ลูกทำธุรกิจขายสบู่ล้างหน้า ร่ำรวย มียอดขายตามเป้าหมาย ช่วยเหลือผู้คนได้ 10,000 คน ลูกค้า 10,000 คน ทีมงาน 10,000 คน เข้ามาเกื้อกูล สนับสนุนซื้อสบู่ล้างหน้าของลูกทุกวัน ตั้งแต่วันละ 50 ก้อนถึง 200 ก้อนต่อวัน ขอให้ลูกได้สมปรารถนาด้วยเทอญ สาธุ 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 หรือทุกคนปรารถนาสิ่งไหนก็อธิษฐานนะ ถ้าได้แล้วก็ ให้ทุกคนแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนาหรือทำทาน ให้ตัวเอง ให้แม่นะ เงินที่ทุกคนหามาได้ หรือได้มาจากโชคลาภขอให้มีโชคลาภหลวงพ่อพระสังกัจจายน์นะพี่ก็ไม่เคยขอท่านงวดนี้แหละพี่จะขอ ไม่ว่าจะไปซื้อตัวไหนงวดไหนลอตเตอรี่หรือหวยลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่เนาะให้ได้มีเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว จริงๆเราก็ต้องระบุด้วยว่าเราอยากได้เท่าไหร่หนูอยากได้เงิน100,000ก็ขอให้ได้เงินแสน ขอให้ได้มีโชคมีลาภหนูจะเอาเงินมาทำบุญด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งไว้ลงทุนทำธุรกิจ เลี้ยงดูครอบครัว ขอให้ หลวงตาช่วยลูกด้วยเถิดสาธุหรือมีผู้คนมาอุดหนุนสินค้าของลูกด้วยเถิด พี่ใส่หลวงพ่อพระสังกัจจายน์อยู่ด้วยนะคะเวลาพี่ออกไปค้าขายนะพี่ก็จะ จริงๆไม่ได้สวดคาถาของหลวงพ่อแต่พี่สวดคำว่านชาดีติค่ะคาถาย่อให้ทุกคนเอาไปใช้ได้นะคะนชาดีติเงินไหลมาเทมาค่ะท่องอยู่อย่างเงี้ยอยู่ในใจสำหรับใครที่ค้าขายนะคะหรือคุณไม่ได้ค้าขายก็แล้วแต่คุณทำงานก็แล้วแต่ ให้รู้สึกว่าเงินกำลังไหลมาเทมาหาคุณนะคะแล้วก็ถ้าเงินไหลมาเทมารู้สึกเลยว่ามันมาจริงๆแล้วก็อุ้ยทำไมมันมีเงินเหลือเก็บมีเงินเหลือในบ้านคุณมากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้ทุกคนแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญที่วัดนะคะ หลวงพ่อชอบให้หนึ่งเลยถือศีลห้าด้วยค่ะนะ หลวงพ่อเป็นคนที่ประวัติก็คือว่า เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะมีแต่คนรักใคร่นะมีผู้หญิงมารักใคร่ท่านเยอะมากด้วยความที่ฉันไม่ชอบท่านก็เลยออกไปบวช นะคะผลสุดท้ายก็ยังมี ผู้หญิงเหล่านั้นแหละไปทำบุญทำทานให้ท่านอยู่ดีนะคะ คือท่านในเน้นในเรื่องที่แบบว่า ก็อยากให้มีความสุข ทำในสิ่งที่มีประโยชน์ถ้าหากได้ทรัพย์แล้วเนาะเอาเงินไปทำในสิ่งที่มีประโยชน์ด้วยนะคะหรืออยากจะให้ทุกคนทำความดีนั่นเองค่ะอันไหนที่ไม่ดีก็เลิกทำ แล้วก็ท่านก็จะมีประวัติในเรื่องของไม่ชอบให้ใครมารักท่านอะไรมากมายมันวุ่นวายนะคะก็ ให้ทุกคนรักตัวเองค่ะ รักตัวเองแล้วก็รักผู้อื่นแต่ก็ไม่ต้องไปอยากให้ใครมารักเราในเรื่องของความรักอะเนาะ มันอะไรที่มันทำให้ตัวเองทุกข์อะ ก็ หยุดนะคะ หยุดซะ อะไรที่มันทำให้ตัวเองทุกข์ใจก็เราจะหยุดกันนะคะ ทุกคน แล้วก็ไม่ต้องหวังว่าเฮ้ยเราทำความดีไปแล้วใครจะมารักเรา หรือแม้กระทั่งผู้ชายผู้หญิงก็ช่าง สมมติว่าเรารอให้ใครเขามารักเราแบบนี้หรือ เขาจะรักเราให้เขารักศรัทธาใน ที่เราเป็นเราอ่ะไม่ต้องไปรอคาดหวังว่า คนนี้ทำไมเขาเราทำดีกับเขาแล้วทำไมเขาไม่รักเราอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไปคาดหวังแบบนั้นเลยเนาะทุกคน ทุกคนจะได้สบายใจนะ แล้วท่านพี่สังเกตเลยค่ะ เวลาพี่ใส่ท่านไปไหนมาไหน ถ้าเราขอพรท่านคือ เราจะเจอแต่คนที่ยิ้มให้เราค่ะนะ เราก็แปลกใจว่าทำไมเขาถึงยิ้มให้เรา เราก็เลยลืมไปว่าเราใส่หลวงพ่อพระสังกัจจายไปค่ะนะก็คือท่านมีเมตตาเรื่องนี้มีเสน่ห์เรื่องนี้ ก็คือใครพบเห็นก็จะมียิ้มให้เราทักทายเราอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็แล้วตัวเราก็เหมือนกันจิตใจเราก็จะแบบอยากจะยิ้มให้คนอื่นเนี่ย เจอใครก็อยากจะยิ้ม อยากจะทักทายรู้จักไม่รู้จักก็อยากจะทักทาย แบบท่านเป็นพระที่แบบมีเสน่ห์มีหน้าตาดี แล้วก็เป็นพระอรหันต์ที่แบบ นะ มีแต่คนแบบ เอาคืออย่างว่าแหละนะนับถือบูชาอย่างนี้นะคะ ทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นนอกจากขอพรท่านแล้วก็ให้เราถ้าเราอยากรวยใช่ไหมนอกจากเราขยันหาเงินแล้วก็ให้เราบริหารเงินด้วยการ แบ่งเก็บออมด้วยนะคะ ทุกคน มีมากมีน้อยก็พี่นิดก็แนะนำให้ทุกคนไปเรียนรู้ในเรื่องของการบริหารเงินแบบซิกจานะคะ ในช่อง YouTube มีเยอะมาก ชีวิตเรา ติดขัดตรงไหนก็ให้แก้ตรงนั้นยกตัวอย่างเช่น มีเงินเยอะ แต่ถ้าเราคิดว่ารายจ่ายเยอะมันก็เยอะค่ะให้เราคิดว่ารายจ่ายน้อย รายจ่ายไม่มี มีแต่รายรับ มีแต่รายเก็บนะ ลองเปลี่ยนความคิดดูต่อไปนี้เข้ามาก็มีเงินเก็บเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ ทวีคูณนะ ชีวิตเราจะเป็นไปตามสมองของเราค่ะ ถ้าคุณลองดูนะ เวลาหาเงินมาได้เยอะ แล้วคุณอยากมีเงินเหลือเก็บในครอบครัว ลองสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็ไม่สนใจที่จะใช้เงินอ่ะ ไม่โลภอ่ะ เงินคุณจะเหลือค่ะนะ พี่รู้สึกเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าปกติเราเนี่ยโหหาเงินมาได้เราจะมีเรื่องแต่แบบอยากจะไปใช้เงินอ่ะ เข้าใจไหม แต่ในกรณีที่เรามีปัญหาเรื่องการเงินใช่ไหม เราหาเงินมาได้แล้วก็ ถ้าอยากให้การเงินดีขึ้นก็ สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็เก็บเงินไว้ว่าเราจะเอาไปทำอะไร เก็บส่วนนี้คือส่วนลงทุนให้กับตัวเองยกตัวอย่างเช่นเอาไปขายของออนไลน์ก็ได้ นะ เพื่อให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น หรือไปลงทุนอะไรก็ได้ที่คุณทำให้คุณมีเงินเพิ่มขึ้นได้อะ หรือคุณอยากรวยใช่ไหม คุณก็ไปส่องหาเลยว่าใครว่าจะพาเราให้เรารวยได้ในช่อง YouTube หรือ ทุกช่องทางก็มีสอน หรือตัวพีทเองก็มีสอน มีคอร์สฟรีให้คุณเรียนรู้ฟรี ในเรื่องของการสร้างตัวตนให้มีรายได้หลักล้าน จากคนสำเร็จที่สามารถทำได้จริง ถ้าหากว่าคุณอยากทำธุรกิจนะ ถ้าคุณอยากทำธุรกิจ คุณอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง คุณไม่ได้อยากเป็นลูกน้องเขาไปตลอดชีวิต คุณก็ติดตามช่องนี้ไม่ผิดแน่นอน แล้วพี่ก็จะ ปฏิบัติตัวให้ได้เนาะ นั่นแหละทุกคน เวลาเรามีทุกข์นะ เราก็ต้อง ระงับความทุกข์ให้ได้ไวๆ ให้รู้ว่าทุกข์นั้นมันเกิดจากอะไร อ๋อ มันเกิดจากเรื่องนี้เหรอ อ่ะ เราก็ครั้งต่อไปเราก็หลีกเลี่ยงมัน ไม่ทำให้มันเกิดซ้ำซาก พี่ขอจบคลิปนี้แค่นี้ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม ขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณที่จะมาช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกัน ขอบคุณที่มาร่วมสร้างธุรกิจไปด้วยกัน ใครที่สนใจเดี๋ยวจะทำคลิป ในเรื่องของการทำธุรกิจด้วย ใครที่สนใจนะ อยากเป็นเพื่อนกัน อยากทำธุรกิจด้วย อยากขายสบู่ล้างหน้าด้วยนะ แอดไลน์มาที่ 0985049762 ทักมาที่ Facebook นิตยากรโสภานะคะ เรามีคอร์สส่งให้คุณเรียนค่ะ หรือถ้าคุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรียนรู้กับพี่มาประมาณมากกว่า 4 วันแล้วนะคะ ไม่เกินวันเดียวก็ดึงดูดเงินได้แล้วค่ะนะ แล้วถ้าไม่เงิน170 บาท เก็บเงิน แค่ 4-5 วันก็ได้แล้ว สำหรับใครที่ไม่มีเงินเหมือนพี่นิดนะ แต่ถ้าใครที่มีเงินอยู่แล้ว ถ้าคุณเรียนรู้แล้วคุณเข้าใจ คุณเกิดปาฏิหาริย์คุณทำตามที่พี่แบ่งปัน ถ้าคุณอยากมาทำด้วยกันก็มาทำได้ ถ้าไม่มาทำก็ไม่เป็นไรนะพี่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับใคร อันนี้ก็ให้ความรู้ฟรี ส่วนเรื่องของธุรกิจก็ทำเหมือนกันค่ะ นะทุกคน นี้ทำเพื่อสังคมด้วย ส่วนเรื่องทำธุรกิจก็ช่วยคนอื่นเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองคนเดียวค่ะนะ ช่วยคนเหมือนกัน ไปแล้วจ้าทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ รักทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นใคร บุญเสมอกัน ขอให้เราได้เจอกันค่ะ